ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ยังลบอ้าวเป่าเป้ลูกอยากเป็นอะไรนี่ดูสิคะ
หนูไม่อยากป้าอันนี้สำอันนี้ไว้สำหรับอะไรปิ้วปิ้วปิ้ว
ป้า ป้าหาซื้อมา ปืนไง
ปืนอะ ปืนไม่สำหรับ
เป็นตำรวจอะไรอย่างงี้ไงคะดูว่าอยากเป็นอะไรนี่เป็นนักร้องอันนี้เป็นนักร้อง
ป้า หนู
เป่าเป้ลูกอยากเป็นอะไรคะ
เบบี้ชอบ อันนี้อะไรนักวิ่งเหรอ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เป็นนักกีฬาอะไรอย่างงี้มั้ง
นักกีฬา
อ่าช่างถ่ายภาพ
อินดี้ขอ อินดี้ขอไปว่ารูปแบบนี้ได้ไหม อินดี้ขอวาดรูปได้ไหมป้า
โอ้ปะเป่าเป้ลูกเลือกเครื่องคิดเลขเหรอคะอ๋อไหนป้าดูซิลูกเรื่อง ฮะ เปิดเปิดอะไร เปิดตลอดเลยเพลงอะทูบอะนี่จะหารีโมทอีกแล้ว อ่ะไม่เอาเข้าปากไม่เอาเข้าปาก
ป้าค่ะเมื่อกี้หนูทำนี่
น้ำโชว์ป้าหน่อย อ๋อ ดื่มน้ำโชว์ อ๋อดื่มน้ำทุกครั้งเสร็จแล้วต้องแห่เหรอ
เพลงเออ One Spot
อ่ะปิดปิด อ๋อเก่ง
วันนี้หมดจ้ะ
ดูสิคะกินจะหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ
หลังหลังเพลง
เห็นไหมป้าป้อนเนี่ยหลานกินแหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาวะ
No.
มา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 
เออเออทางล่าง
ดูสิดึงแขนพี่บอกพี่
จะให้เปรียบ
เปิด เปิดอันที่ฉันอยากจะดู
โอ้สวยเพลง
พี่
อ้าว พี่อินดี้ขา
อ้าว
พี่ดี้ค่ะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่อินดี้จะไม่ให้เปรียบพี่อินดี้นะ
ทุกคนเป่าเป้กินเก่งมากเลยตบมือหน่อยแล้ว กินเก่งมากหมดแล้ว